เพื่อนและ FC ทุกคนวันนี้ก็สุรีกำลังสรรเมนูอาหารอีกแล้วครับเนาะ นำเสนอเมนูอาหารวันนี้ ทอดไก่หอมๆกินกับข้าวเหนียวหรือจะกินกับข้าวเจ้าก็อร่อยครับ เนื้อหาของคลิปการทอดไก่มีอะไรบ้างนะครับเนาะ ไก่สับพอต่อนนะครับทุกคนสับเป็นตอนๆนะครับเนาะสุรีจะเอาไปลวกกันนะครับผมเอาไปลวกน้ำร้อนให้พอสุกนะครับเนาะเพื่อเราเอามาทอดจะได้ประหยัดน้ำมันครับเพื่อนๆก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการทอดไก่ที่ว่า ไม่มีสูตร ตุยตัวนะครับเนาะ ประมาณนี้เลย เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับเพื่อนๆเครื่องปรุงก็จะมีผงนัวรสดีซอสฝาเขียวซอสน้ำมันหอยตามกระเทียมนิดหน่อยถ้าอยากเผ็ดก็ใส่พริกผงสักหน่อยหรือไม่ก็ใส่พริกสักนิดก็ได้ครับเพื่อนเพิ่มรสชาตินะครับเนาะเพราะการทำกับข้าวครับเพื่อนๆไม่มีสูตรตุยตัวนะครับเนาะ ชอบแบบไหนรสชาติแบบไหนทำกินครับเพื่อนๆเพราะว่าแต่ละภาค ทำกินไม่เหมือนกันนะครับเนาะ เนี่ยผม ทอดไก่หอมๆเลยครับทุกคน กินกับข้าวเหนียว หรือเราจะกินกับข้าวเจ้าก็เข้ากันครับ แซ่บมาก ครับทุกคน ก็เป็นเมนูอาหาร นะครับเนาะเมนูทอดครับทุกคนทอดแบบ ให้ออกไม่ไหม้สักหน่อยครับเพื่อนๆจะหอมมากนะครับเนาะ เวลาเรากินกับข้าวเหนียวครับทุกคน ก็เป็นการทำกับข้าวแบบง่ายๆครับเพื่อนๆ เพื่อจะไปทำภารกิจกิจวัตรประจำวันนะครับเนาะ ทำเสร็จแล้วก็กินเสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนหรือจะไปทำกิจวัตรประจำวันก็ไปได้ครับผม นี่ครับผมเมนูอาหาร ของฟุ้งทะลุจอนะครับเนาะเป็นการทำกับข้าว ที่ อร่อยมากครับผม อาจจะดูว่าเป็นอาหารพื้นบ้านแบบง่ายๆนะครับเนาะ แต่ถ้าเราใส่ใจความอร่อยครับเพื่อนๆ คุณภาพอาหารก็จะออกมาดีนะครับเนาะ โดยเฉพาะถ้าเรามากินกับข้าวเหนียวครับเพื่อนๆเข้ากันมากครับผม ประมาณนี้เลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ FC นะครับเนาะที่คอยมาส่งกำลังใจให้กันเสมอตามครับเพื่อนๆ การทำกับข้าวนะครับเนาะ ก็วิธีการหมักก็สุรีก็บอกไปข้างต้นแล้วนะครับเนาะ ไก่สับเป็นต่อนเพื่อนๆ สุรีจะเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนนะครับเนาะเพื่อให้พอสุกแล้วก็เอามาหมัก ตามกระเทียมนะครับเนาะกระเทียม ผงนัวรสดีซอสปลาเขียวน้ำมันหอยน้ำปลาครับเพื่อนๆ หรือเราจะใส่น้ำตาลสักน้อยก็ได้ครับเพื่อนๆน้ำตาลทรายนะครับเนาะให้มันหวานแต่ว่า ผงนัวครับน้ำมันหอยก็หวานแล้วนะครับเนาะเพื่อนๆทุกคนหวานแบบธรรมชาติได้รสชาติเนื้อไก่ครับเพื่อนๆนี่ครับผมการทำกับข้าว ไม่มีสูตรคงที่นะครับเนาะ กับการทำอาหารมื้อนี้ครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณที่เยี่ยมและรับชมคลิปนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ